สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตอีกหนึ่งคันนะวันนี้อยู่กับรถรุ่นขายดีนะคะ วันนี้มาอัปเดตกับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Double Cab Prerunner โฉมปี สองพันสิบแปด นะคะโฉมหน้าหล่อ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ มาในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ ราคาดีจับต้องได้นะคะห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ออปชั่นไฟหน้าเป็น multi-reflector นะคะ โคมไฟสวยๆ เดิมๆ ไม่มีเหลืองแบบนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ คันนี้จะเป็นโฉมหน้าหล่อรุ่นขายดีนะคะ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครที่รออยู่รีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับเลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ ได้เกียร์ออโต้ไปด้วยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยดูแลง่ายมาพร้อมกับแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานนะคะ สภาพสวยๆเลยแม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใช้งานได้ยาวๆนะคะบันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถเห็นชัดเจนนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างตัวรถเดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอนนะคะ โลโก้ตัวรถมาครบหมดนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาพร้อม แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วนะคะ รอบคันแบบนี้เลย กระจกมาเดิมๆทุกบานนะคะ โลโก้ที่กระจกมาครบหมดนะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถสวยรถเดิมกระจกไม่มีเปลี่ยนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ด้านในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยนะคะ ไมล์เจ็ดหมื่นห้าพันกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอคอนโซลรถไม่มีช้ำแบบนี้เลย สภาพใหม่มากๆนะคะ นี่สวยๆ เครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ แอร์ปรับอนาล็อกได้เกียร์ออโต้นะคะ ภายในกว้างๆนั่งสบายแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ สภาพดีเลยนะ เดี๋ยวอันนี้ทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบนะคะ จะสวยกว่านี้เยอะมากๆนะคะ วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ คันนี้ราคาจับต้องได้นะคะ ห้าแสนกว่าบาท ลูกค้าได้สี่ประตูออโต้ไปใช้เลยนะคะ คุ้มแน่นอน หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ บอดี้ตัวรถโครงสร้างเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะคะ นี่ ซอกประตูเดิมๆน็อตไม่มีแกะนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกมาครบนะคะ กระจกทุกบานปรับไฟฟ้านะคะ รอยเมคอาร์ตที่ขอบประตูเห็นชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างตัวรถเดิมแน่นอนนะคะ ภายในกว้างๆเบาะเดิมๆไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ แวะมาดูรถจริงที่ร้านก่อนได้เลยนะคะ การันตีรถสวยเกรด เอ นะคะ ถือเงิน ห้าแสน กว่าบาทมาซื้อรถมือสองได้กระบะไปใช้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไปซื้อป้ายแดงได้แค่รถเก๋งนะเรทราคา ห้าแสน กว่าบาทนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาลูกค้าซื้อเอ่อซื้อไปใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ครบนะคะ ดูได้เลยกันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์สีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีช้ำเลย นี่ สวยๆนะคะ กระบะไลเนอร์นะคะ ร่องรอยการใช้งานบอกเลยว่าน้อยนะคะ ไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะคะ อย่างที่เห็นตาม รีวิวเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ สภาพรถคันนี้ใหม่แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ช่วงล่างนะคะ คลีนคลีนสวยๆแบบนี้นะคะยางอะไหล่มาครบนะคะ เครื่องมือแม่แรงคันนี้มาครบหมดนะคะ สีเดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะ สวยๆเลย นี่ ภายในกว้างๆแบบนี้นะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นี่โครงสร้างตัวรถเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ สภาพสวยเกรด เอ แน่นอนนะคะ มาดูรถจริงได้นะคะ มาลองขับก่อนได้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดิมๆโรงงานเลยนะคะ เครื่องแห้งๆ ไม่มีเยิ้มนะคะ ไม่มีดัดแปลง ไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสภาพนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ น็อตไม่มีขยับนะคะ เมคอาร์ตมาครบ ตาปั๊มโตโยต้ามาครบหมดนะคะ ระบบ เอ บี เอส มาครบนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานมาครบหมด คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอแบบนี้นะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะ เพจรถอยู่ครบนะคะ ดูได้เลย ระบุปีผลิตชัดเจนปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบหมดนะคะ เมคอาร์ตมาครบสภาพสวยๆ ฝากระโปรงเดิมๆ น็อตไม่มีแกะนะคะ แผงกันความร้อนมาครบนะคะ สติกเกอร์จากโรงงาน Make Art ฝากระโปรงเดิมๆมาครบหมดนะคะ นี่สภาพสวยๆเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Double Cab Prerunner เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะคะ กับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์เจ็ดหมื่น กิโลนะคะ ใครสนใจรถคันนี้ติดต่อหานุกได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม rate การผ่อนการจัดไฟแนนซ์นะคะ รายละเอียดต่างๆในการออกรถนะคะ ปรึกษาได้หมดนะคะะวันนี้ฝากสำหรับคันนี้ไว้ด้วย และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรีโวคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ